เหรอ
เรือแมทเป็นเมด
จริงเหรอ
เรือแฟดเป็นเมดเมดเมดจ๋าเลย
ไม่ mage The Flash เป็น assassin
เป็นแฟดเป็นเมด
ก็มันไม่อยู่หมวด mage มันอยู่หมวด assassin
เรือแฟดเป็นเมดร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็นี่ไงมันอยู่ในหมวด assassin ไวโอเลตว่ะเธอ น่าจะไวโอเลตกับหมีเหรอ เอ้ยไม่ใช่สิไวโอเลตกับวีล่า
ว่าจะเป็นเมนฉี่ซะหน่อยติดติด Baldum กับมาแกนก้าอยู่ตรงเนี้ย
Welcome to Arena of Valor. Prepare to engage.
ตกลงสตันแวนเวลหนึ่งโคดาวกี่วิ
Cooldown เหรอ สิบวิ
I was promised a railgun.
อืม สิบวิอ่ะ
อ่ะฮะ เงียบไว้
ไอโอไปไหนวะ
Van Helsing in the twenty-second century.
แวนเอ้ยไม่ใช่แวนไวโอเลตไปไหนอ่ะอ๋อนี่ไงเธอ
เฮ้ยรอกิ้งก่อนรอกิ้งรอกิ้งสตันสสตันก่อนนะรอกิ้งก่อน
อ่ะ ไม่กิ้ง เธอวีล่ามา
ปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยจะมันตีป้อมมันนะมันยังไม่มาอีกเหรอ
มัน มันไม่กลิ้งเลยเธอเขามองไม่เห็นแล้วว่ามันกลิ้งหรือเปล่า
มันก็กิ้งเชื่อกูสิ
เขามองไม่เห็นแล้วเนี่ยว่ามันกลิ้งไหม
วันนี้วันนี้มาคุ้ม ล่างเอาสู้เข้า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 
I see dead demons.
มึงมีรองเท้ากูก็มีรองเท้า
First blood! An ally has been defeated.
แม่งให้คีไปสามชุดไอ้เหี้ยเฮ้ย
เดอะแฟนบอก รออะไรกัน
ทำไมมันทำไมมันไม่กิ้งวะ แม่งเหมือนรู้เลยแม่งไม่กิ้งอะ
เออ
มีตันไหม
Ugh, that stain is never gonna come out.
มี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 
ลึกไปลึกไปไหม
แต่มันลึกไปแล้วเธอ
ออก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  นิ่ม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 นั่นแน่ อันแน่สกิลอันแน่
เธอคลิกหนักมา
อุ้ยคิงแหนกมาคิงแหนกมา
Van Helsing in the twenty-second century.
แน่ ไล่ไล่สกิลอันแน่กิ้งด้วยกิ้งด้วย เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงไม่ต้องเล่น เนี่ยมันอยู่ไหนวะ หามังกรแล้ววะ
กิกซี่มาเธอ
ไม่เอา อีกซี่อีกซี่
Better, faster, and definitely stronger.
โอ้
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อย
เดอะเดอะแฟตไม่สนโลกเลยเดอะแฟตกูไล่ไล่โรเลตอย่างเดียวเลยเว้ย เดอะแฟตไม่เอาติช่วยหน่อยเว้ย
มันยังไม่สี่นี่หรือว่าใช้ไปแล้วยังไม่สี่เธอยังไม่
มันสี่เหรอ สี่แล้ว มันห้าแล้ว
ห้าแล้วเหรอเอาแปลว่ามันใช้ไปแล้วนี่มันไม่มีเขียวๆบนหัวเธอ
เออ อะไรคือเขียวๆบนหัววะ
อ้าวเธอไม่เห็นเหรอ
Ugh, that stain is never gonna come out.
ไอ้ บนแผนที่มุมซ้ายบนมันจะมีไอคอนตัวละครถ้ามีเขียวๆบนหัวแปลว่ายังมี ulti ไง
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
จริงหรือเปล่า
อ่ะเธอลองกด ulti ดิถ้ามันหายก็แปลว่าหาย
เดี๋ยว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 แป๊บนึงกูกูไม่มีรูปตัวกูเองมึงบ้าแล้ว
อ้าวลืม
Van Helsing in the twenty-second century.
มึงหลอนอะไรเนี่ยพอ
โทษโทษ
พออยากได้
อยากได้ก็เอา
ไม่ถึงอ่ะ
ไวโอเลตยืนนิ่งเลยเธอ เอาเข้ามานี่
พอเอา
เขาไม่ถึงเธอเขาไม่ถึง
เอ้ยเอา
เขาตามไม่ทัน
เอาไป ไม่มีรองเท้าเหรอ
เลยยี่สิบแปดวิ
ไวโอเลตมึงดูไวโอเลตเสียวเลยนะสนเลย
เธอเห็นป่ะจุดจุดจุดเขียวเขียวบนหัวเขาหายไปแล้วตรงไอคอน
ไม่เห็นมันจะมี
ก็ใช่ไงก็ไม่มีก็แปลว่าเขาใช้ ulti ไปแล้วอ่ะนี่มีมายัง
เนี่ยเนี่ยมีแล้ว
อ่ะนี่แปลว่า ulti เขาพร้อม
นี่ไง
Promised a railgun.
อ๋อ กูเพิ่งรู้
แล้วเธอไม่สงสัยหน่อยเหรอ
ไม่ไม่สงสัยอ่ะนึกว่ามันเพิ่งเกิดอะไรเงี้ย
โอ้ เขาจะทำตัวน่าอร่อย ไม่ได้อ่อยอร่อยจริงๆเธอวีล่ามา
ไปข้างหลังเวลามา
Gonna come out.
อืมอร่อยอยู่นะ
เธอเธอเขาด่ากันแล้ว
เรื่องของเขา เกี่ยวกับเรา
เธอคิดซี่ไหม
เอาเอาเอาพี่เอาเอาเอา อุ้ยอุ้ย
เธอเยอะเธอเยอะ
สู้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  อ่าเรียบร้อย
ได้อยู่
ไม่ได้สู้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวแฟดหมด skill แล้ว
เหรอ
อือหือ
อ๋อ เป็นไงล่ะเขาบอกแล้วว่าได้
อ๋อแล้วเดอะแฟดหมด skill แล้ว
เดี๋ยวขอขอเลื่อนอ่านแชทกันนะ
ปอเราสนใจแชทอะปอ
เขากำลังเดินเขาตาย
I see dead
มังกรเนี่ย เดี๋ยวคิดแบบ
เธอไวโอเลต
มีรองเท้าปะ
มีเอ้ยไม่มีไม่มี กิ้งหนี
<laughs>
กิ้งหนี
อะไรวะเราเลยทำไมเป็นอย่างนั้น
ทีอย่างนี้ละกิ้งเก่ง
Enemy double kill.
เธอพิกซี่มา
ล่ะ คิกซี่คิกซี่มา
You have defeated an enemy.
อือหือเกือบแล้ว
Double kill.
skill มาพอดี กลับบ้านไปเลย ใจเย็นใจเย็นโคดาวน้อย วิวิ
โอ้เพียบเลยเธอ
วิ วิวิวิ วิ
กลับมากลับมากลับมา
Ugh, that stain is never gonna come out.
วิ ถ้าเมื่อกี้กูสไลด์กลับด้านนะกูเรียบร้อยไปเลยเลย เกมนี้ถึงก็ต้องออกโล่ที่ดูดิ น่ากลัวกันอยู่
Your team has destroyed a tower.
อืม ไวโอเลตมาช่วยไว้นะ
เฮ้ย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 อ๋อ
แตกมาเธอ
You have been defeated.
เฮ้ย
มันกระโดดใส่เขา
เฮ้ย
Powering down.
เฮ้ย
โอ้ยอมได้ด้วยอะ
เฮ้ย
เสียดาย
เฮ้ย
เอ้ยเอาให้ป้อมตีมันเถอะให้ป้อมตีมัน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหิวอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเธอ
เฮียดวงไอ้ตัดดวงหิวอะเฮ้ย
Tower has been destroyed.
เอา ปวดร้อนเหนื่อยมากเลยอะ
ดวงไม่หิวอย่างไรเลยกูเล่นกูในป้อมเลย อยากจะพิมพ์กับเขามั่งกูเบาด้ามนะเว้ย กูไม่เกรงใจกูเลยคาป้อม
Your tower has been destroyed.
ตายแบบว่าไม่ตายด้วย
ใครอะ
หน้าตา
Van Helsing in the twenty-second century.
เยอะเยอะเยอะ
เธอเมื่อกี้เหมือนเขาได้ยินเสียงคนอื่นด้วย
เหมือนคิดว่ากูยืนนิ่งๆหรือว่าอยู่ได้ยังไงวะเนี่ย
เธอหนีมา
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
I was promised a railgun.
พร้อมจะห้าวกันมานานแล้ว เฮียตกใจมังกร
An enemy has been defeated.
นี่เธอดีมาก
Enemy onslaught.
โอ้ขวานเต็มเลย ความรู้สึกเหมือนตุ้มตอนแรกเลยว่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เธอระวังด้วง
โอ้โหทำไมมันไม่ตีกูวะ
Double kill.
ไม่ตายหรอกมั้ง
Shut down. An enemy has been defeated.
มันไม่โดดใส่กูมันโดดใส่โจ๊กเกอร์เฉยเลยโจ๊กเกอร์ว่าโจ๊กเกอร์หน้าอร่อย
มันก็ต้องโดดใส่ carry ปะวะ
เปล่าโจ๊กเกอร์มันปากดีไว้หน้าอร่อย
อ๋อ อ๋อเออลืมลืมลืมว่าเขาเป็นโจทย์กันอยู่
Your tower has been destroyed.
Century.
เดี๋ยวแป๊ด
An enemy has been defeated.
ยิ้ว เดี๋ยวแป๊ด รวบ วิ่งมา
An enemy has been defeated.
อื ม
An ally has been defeated.
ตัดได้ที่สุดท้ายยังโดนกูอีก อือหือ
You have defeated an enemy.
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
หนีอ่ะ
An ally has been defeated.
หนี
Enemy double kill.
อือหือ
โจ๊กเกอร์เอาเร็วเร็ว
แวน
An ally has been defeated.
แวน แวนแวนแย่แล้วนะ
ซีซีซีนะ
แวนแวนแย่แล้ว
โอเคตั้งใจเล่นแล้ว
Burning Fury!
ไอ้เขา ไอ้เขาไม่ได้นี่หมายถึงว่าตั้งใจพี่เกมนะใช่ไหม
เฮ้ยบ้าดีบ้าดีปะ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 ทำไมเธอวิ่งเร็ววะ
แบบ ขากูยาวมีสี่ขา
เธอเพียบเลย
Better, faster, and definitely stronger.
อืมอืมอื ม
You have defeated an enemy.
แม่งกดรองเท้าหนีกูละถอยเถอะ อีกแหน่งแม่งโดดสวนกูมาเฉยเลย
เขาตกใจอ่ะเขาตกใจคิกแนกโดด
Enemy ultimate.
เธอไปไหนอ่ะ
กลับบ้านรอไว้ก็
เขาคิดว่าเธออยู่
An enemy has been defeated.
ขนาดขนาดนั้นยังสู้อีกเหรอ
แล้วเขาวิ่งตามใครมาวะ
Double kill.
เจอเขาจะตาย
อัพ damage คนเดียวทั้งที่ทั้งเยอะ ทั้งทิกแนกทั้งวีล่าเลยนะ
เขาเขาไม่รู้แล้วเขาวิ่งตาม
Van Helsing in the twenty-second
ใครมาวะ
หืมอยากได้อยากได้ไวโอเลตจังเลยไวโอเลตแม่งไม่ออกมาเลย
century.
เขามาแล้วรอเขาด้วยรอ
Enemy onslaught.
หายแล้วแพ้
ด้วยเธอไวโอเลตมาแล้วนั่นไง
Enemy double kill.
ถอยถอยทิ้งแนกมา
Shut down.
ไม่ทันละเธอ
อยาก shutdown มากเลยขัดใจ
An ally has been defeated.
อ่าเขาหัวเราะค่ะ
Enemy double kill.
ไวโอเลตมันแอบดีดีว่ะ
มัน จะได้แล้วจะได้จะได้ทอยแล้ว
ไม่มีซับแท้
Minchang Horani.
An enemy has been defeated.
อืมน่าอร่อยเห็นล่างปะ
ๆเห็นวิเธอคิดแตก
ซี่ หนีกูเหรอ
I see dead demons.
หนีกูเหรอ
เธอเอามาสักตัวเลย
หนีกูเหรอ หนีกูเหรอ
Pursue the enemy. Zuka.
อื้อหือ
Your tower has been
ถอยถอยถอยปอถอยปอ
เธอไวโอ
destroyed.
ถอยเร็วๆปอถอย
เลตเธอไวโอเลต
ถอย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 เร็วๆถอย
ว่าเขาเพิ่งมาเมื่อกี้แท้ๆไม่เธอเดี๋ยวแฟดโดน
อืมอืมชิบหายแล้วปอไม่อยู่ชิบหาย
Better, faster, and definitely stronger.
เธอกลับมา เขาไม่ไหวเมื่อกี้เขาโดนไวโอเลตกิ้งทีเขาตายอ่ะ
เนี่ยมันแวะมันแวะแวะดูป่าด้วย
I was promised a railgun.
สุก้าสุก้า
อือฮึ อ่ะ ตามอยู่
จะหนีกูทำไมกันนะกันหนาวเนี่ย
โอ้โห
อืมแม่งไหวหายถอยถอยพอไม่ทัน แม่งโดดโคตรอื้อหือโดดสุดๆอ่ะ
อ๋อเขารู้แล้วว่าทำไมเขาตายบ่อย
Better, faster, and definitely stronger.
เขาติด ว่าอันติเขาต้องใช้ใกล้ๆไง ใกล้ไป
เฮ้ยก็ไม่ต้องเดินก็ไปดีบ้าเลย
<laughs> ก็ใกล้ไปไม่งั้นมันไม่แรงอ่ะเธอ
ไม่ต้องใช้มึงจะใช้ทำไมล่ะ บ้าแล้ว อืมเอาปลาหน้า อร่อยเชื่อกูเดี๋ยว
I see dead demons.
อืมมังกรมังกรมังกร
มังกรมังกรเธอมังกรเธอ
ทีมไม่มาทีมไม่มาทีมไม่มา มามาเข้ามาครับ
An enemy has been defeated. Double kill.
เธอเธอหมีหมีเธอหมี
Your tower has been destroyed.
หมี
Triple kill.
เธอหมีหมีหมี
เห็นหมีละเห็นว่าหมีตีบ้านอยู่
Your tower has been destroyed.
Towering down.
เอาเขาคิดว่าตายหมดแล้วนะเนี่ยยังมีวีล่าอยู่
You have been defeated.
นี่นี่เธอ
Bloodbath!
โจ๊กเกอร์แม่งดักหมีเลยอะ
An ally has been defeated.
โจ๊กเกอร์โมโหหมีแน่เลยกูว่า
Dominating!
เขาเป็นโจทย์กันอยู่หมีไวโอเลตแล้วก็ โจ
Your team has destroyed a tower.
ตอนเน็ตหลุดโอ้โห
Your team has destroyed a tower.
เฮียเดินเข้าไปตาย
An ally has been defeated. Legendary!
กูเพื่ออะไรวะเนี่ย
Fallen into the abyss. Shut down!
เน็ตหลุดตอนไหนเหี้ยสุดเน็ตหลุดตอน
An ally has been defeated.
กำลังกดเดินไปข้างหน้า
จริงจริงจริง
ไอ้เหี้ยแล้วเข้าขาป้อมกันเลยโอ้โห
I was promised a railgun.
ดีโจ๊กเกอร์ไม่ด่ากู ยังตามด้วยเออ
Our tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
ทำไมมันเลยบอกเขาทำไมวะ
อืม
Van Helsing in the twenty-second century.
แต่นี่บอกเธอ
อยากได้หมีมากเลย
มีมี
Enemy Zuka.
โอ้เธอเขาไม่ เธอไป
You have defeated an enemy.
เวลาเวลาอื้อหือเยอะ
เขาเข้าไม่ไหวเยอะเยอะเยอะ
ถ้าเกิดกูบอกกูออกกูออกไม่ไหวบ้างได้ไหม
ด้วง ด้วงมันจะกำลังกระโดดใส่หลังเขาอะ
อยู่ไหนเวล่าไม่ตามอ่ะ
I see dead demons.
ด้วงมันรอขี่คอเขาอยู่
อืมเฮ้ยโจ๊กเกอร์นี่ไอ้เจ๊มันงานเก็บด้วง
An enemy has been defeated.
ที่สุดครับโจ๊กเกอร์
ที่สุดของฉันไอ้เดี๋ยวเน็ตเน็ต ping ping กลับบ้านดีกว่า ping ไม่ถูกใจ
I was promised a railgun.
Clear minions in Slayer Lane.
อย่างนี้
เดี๋ยวเขาไป
มากลุ่มสอง
An enemy has been defeated.
Van Helsing in the twenty-second century.
อืมไม่ตีบ้านกันสักคนเว้ย
An enemy has been defeated.
ตีบ้านเถอะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
อืมแล้วเขาวิ่งอย่างไกล
เออก็แค่ตีบ้านแค่นั้นจบแล้ว
An enemy has been defeated.
I see dead demons.
ไม่เอาน้องไม่มีส่วนร่วมอ่ะน้องจะพลิกเกมน้องจะพลิกเกม
Ace.
อยากพลิกเกมมาซะอย่างนั้น เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
Better, faster, and definitely stronger.
ด้วนมาเธอด้วนมา
อีเหี้ย
โจ๊กเกอร์แน่นอน
Victory!
เพิ่งรู้วันนี้ว่าโจ๊กเกอร์สู้ดวงได้
โอ้โห เอ็ม วีพี
โอ้สี่กับสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ด้วย
เล่นยังไงวะมันเทพจังวะ ยิงคนเดียว